ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับในช่วงยามเย็นๆบ่ายๆนะครับพบกันใน EP ที่ 273 นะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ตามนี้เลย นะครับส่งเสริมพระเครื่องนะครับโทร 0861223935 นะครับ ID Line 0861223935 นะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับนะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้นะครับอ่ะมาดูรายการที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ รายการที่1นะครับเป็น หลวงปู่ไข่นะครับห่วงในตัวนะครับ นะหลวงปู่ไข่นะครับองค์นี้สวยงามมากๆนะพี่นะ สวยงามมากๆนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะชื่นชอบรายการนี้ก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับรายการที่1นะครับ สวยงามมากนะครับ รายการที่1นะครับหลวงปู่ไข่นะพี่นะ องค์นี้สวยงามมากนะครับมีรอยจานข้างด้วยนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบรายการนี้โทรหาทักหาได้เลย นะครับปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่500นะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2ก็จะเป็น หลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับ2469นะพี่นะโอ้สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ นะครับสวยงามเลยนะครับนะสำหรับเหรียญนี้หลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับ สวยงาม2469นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับสำหรับองค์นี้สวยงามมากๆนะครับ โหดูเส้นนะครับดูเส้นสวยงามมากนะพี่นะ โอ้โห สำหรับพี่ท่านไหนนะครับมองแล้วเข้าตาถูกใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับสำหรับรายการที่2นะครับปิดได้ปิดนะครับนะผมแบ่งปันอยู่ที่600นะพี่นะ ปิดบอกปิดได้เลยนะครับนะ600นะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับนะวัดเขาบันไดอิฐนะครับทองแดงรมดำนะครับสวยงามมาก พี่ท่านไหนมองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับนะสวยงามมากๆเลยนะครับเหรียญนี้ แบ่งปันกันไปอยู่ที่600นะพี่นะครับ นี่นะครับมีบ่าด้วยนะครับสวยงามนะครับ ดูหูนะครับ โอ้โหสวยงาม ปิดได้ปิดนะครับพี่นะครับสวยงามมากๆนะครับหลวงพ่อแดง องค์นี้ สวยแชมป์นะครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับแบ่งปันกันอยู่ที่600นะครับนะปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับรายการที่3รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะครับพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชนะพี่นะสวยงามมากนะครับเป็นเนื้อเดิมเลยนะครับห่วงเชื่อมเนื้อเดิม นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับสำหรับพระพุทธชินราชนะครับ องค์นี้แบ่งปันกันอยู่ที่500นะครับขอบกระบอกนะครับสวยงามมากนะครับ ดูเส้นนี้นะครับชัดมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะรายการนี้รายการที่4นะครับ ไปดูกันต่อแบบยาวๆนะครับนะ500นะครับ ยาวๆเลยพี่นะครับดูกันต่อนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่5นะครับ สวยงามมากนะครับพระพุทธชินราชอีกเช่นกันนะครับ เนื้อออกเงินๆนะพี่นะสวยงาม พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับมา แบ่งกันไปนะครับรายการนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่600นะพี่นะ600นะครับสวยๆเลย โอ้โหสวยงามมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะ600รายการที่5นะครับ ชินราชนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปนะครับ <coughs> เป็นรายการที่6นะครับรายการที่6พระพุทธไตรนะครับรัตนนายกนะครับสวยงามมากนะครับพี่ นะวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับสวยงามเลยนะครับ นะครับสวยงามมาก รายการนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่500นะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับปิดได้ปิดนะครับนะ500นะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับรุ่น บล็อกแตกนะครับเรียกบล็อกแตก หลังยัน5นะครับทองแดงนะครับนะกันไหลทองนะครับสวยงามมาก พี่ท่านไหนสนใจนะครับนะ องค์นี้นะครับเราแบ่งปันกันอยู่ที่ เอาไป700พี่นะครับสวยมาก โอ้โหสวยมากพี่ นะครับ2469นะครับโอ้โหเนื้อหา ดูเส้นสวยงามมากเลยนะพี่นะป้านๆหน่อยนะครับเอาไป700พี่นะครับแบ่งกันไปนะครับ รายการต่อไปพี่นะครับรายการที่8นะครับโอ้โหนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการนี้นะครับไม่ควรพลาดนะพี่นะ ไม่ควรพลาดหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับมานิมนต์กันไปได้เลย นะครับดูเส้นนะครับสวยงามมาก พี่ท่านไหนสนใจนะครับมาแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันอยู่ที่เอาไป700พี่นะครับ สวยขนาดนี้นะครับสวยแชมป์ขนาดนี้นะครับ2511นะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะผมแบ่งปันอยู่ที่700พี่หลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญนี้ นะสวยมากนะครับสวยแชมป์เลยนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่9นะครับ สวยงามเลยนะครับรายการที่9โอ้โหนะครับเนื้อกระไหลทองด้วยนะครับ โอ้สวยงาม นะครับปิดได้ปิดนะครับนะแบ่ง กันเก็บแบ่งกันสะสมนะครับนะ โอ้โหดูข้างล่างนะครับสวยงามมาก เหรียญนี้มีองค์เดียวนะครับนะปิดได้ปิดเลยนะพี่นะ สวยงามสวยงามกว่าเหรียญที่แล้วนะครับ มาดูทีเด็ดกันบ้างนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่10รายการที่10นะครับหลวงปู่ฝั้นนะครับหรือพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆพี่ นะครับ สวยมากเลยพี่นะครับ แบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะครับนะปิดได้ปิดเลยพี่นะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะหนามาก นะครับ2507นะครับรุ่นแรกนะครับสิทธอสร้างถวายนะครับมี219ด้วยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับ เอาไป700พี่นะครับ700นะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับรายการต่อไปพี่นะครับรายการที่11นะครับดูกันแบบยาวๆนะครับยังอยู่กันแบบยาวๆนะครับ17 11นะครับ11เหรียญพระพุทธนะครับนะสวยงามมาก โอ้โหนะครับคมมากนะครับ พี่ท่านไหนมองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับนะโทรหาทักหาได้เลยนะครับสำหรับ เหรียญนี้สวยงามมากๆนะพี่นะ ปิดได้ปิดนะครับปิดได้ปิดนะครับรายการนี้รายการที่11นะครับ11นะครับเอาไป600พี่นี่ครับมาดูต่อนะครับ12ที่ระลึกทำบุญนะครับนะส่งน้ำนะครับส่งน้ำพ.ศ. 2517นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ ต่อ โค้ดที่สังกติด้วยนะครับ หลวงพ่อพรหมองค์นี้สวยครบเลยนะพี่นะสวยมากๆนะครับนะ ต้อง ใช้คำว่าสวยแชมป์เลยนะครับ แบ่งปันกันอยู่ที่600พี่หลวงพ่อพรหมองค์นี้นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับสวยมากพี่นะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับนะวัดช่องแค ปิดได้ปิดนะครับ จัดกันไปอยู่ที่700พี่นะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่13นะครับโอ้สวยงามมากพระพุทธองค์นี้นะครับนะเป็นหลวงพ่อบทน้อยนะครับนะ โอ้โหนะครับบางว่านะครับสวยงามนะครับนานๆจะมีสักองค์นะครับ เอาไป600พี่นะครับนะองค์นี้ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับมานิมนต์แบ่งกันไปได้นะครับสวยงามมาก โอ้โหสวยเลยพี่นะครับสวยมากๆนะครับสวยแชมป์นะครับองค์นี้ จัดกันไปนะครับนะ600นะครับราคาแบ่งปัน กันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะชื่นชอบรายการนี้ก็โทรหาทักหาได้นะครับ สวยงามมากนะครับปิดได้ปิดนะครับปิดได้ปิดนะครับนะองค์นี้นะครับเอาไป600พี่ มาดูกันต่อนะครับนะรายการที่14นะครับ14เหรียญหลวงพ่อจงนะครับนะสวยงามมากนะครับนะองค์นี้นะครับโหทั้งเส้นทั้ง เนื้อเกินอะไรแบบสวยหมดอะนะครับ สวยทุกจุดนะครับหยุดไม่อยู่สวยทุกจุดนะครับสวยมากนะครับนะองค์นี้ เส้นเลยเห็นไหมพี่โอ้โหสวยมาก สวยงามมากๆนะครับพี่งามมากๆแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบในรายการนี้โทรหาทักหาได้เลยนะครับ2484นะครับ248485นะครับ สวยงามเลยนะครับนะมีเหรียญเดียวนะครับหลวงพ่อจงองค์นี้นะครับปิดได้ปิดเลยนะพี่นะของแบบหายากมากเลยเนี่ยองค์เนี้ยนะครับเอาไป700พี่นะครับ700นะครับ ไปดูกันต่อครับพี่อุ้ยขอโทษนะครับขอโทษขออภัยนะครับรายการต่อไปนะครับเหรียญ พ่อท่านเขียวนะครับนะรายการที่15นะครับ นะครับ วัด ตรงมนนะครับ2513นะครับโอ้โหสวยงามมากหลวงพ่อท่านเขียว หลวงพ่อเขียวนะครับ ปิดได้ปิดนะครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับคมมากนะครับ โอ้โหใบหน้านะครับสวยงามมากจมูกโด่งมากนะครับ ผมแบ่งปันอยู่ที่600พี่ท่านไหนสนใจนะครับหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ วัดตรงมน2513นะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะองค์นี้นะครับ600นะครับนะไม่แพงปิดบอกปิดเลยนะครับเนื้อกระไหลทองด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับยังอยู่กันต่อยาวๆนะครับรายการที่16นะครับนะเป็น เขาเรียก หลวงพ่อฉุยนะครับ โอ้โหสวยมากเนื้อกระไหลทอง พี่ท่านไหนสนใจนะครับสำหรับหลวงพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก ขอบกระบอกนะครับนะเสมอด้วยนะครับนะห่วงเชื่อม ดูเห็นไหมครับยันสวยงาม แบ่งได้แบ่งปิดได้ปิดนะครับ รายการนี้นะครับนะปิดบอกปิดได้เลยนะครับ16นะครับเอาไป600นะครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่17นะครับยังอยู่กันต่อยาวๆนะครับ หลวงปู่ดูนะครับนะเหรียญนี้นะครับนะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับสวยเลย ขอบเฟืองนะครับสวยงามมาก พี่ท่านไหนสนใจนะครับสำหรับหลวงปู่ดูองค์นี้ นะครับมาแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันได้เลยนะครับนะ2532นะครับหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกจังหวัดอยุธยา ปิดบอกปิดนะครับนะรายการนี้นะครับเอาไปอยู่ที่600พี่รายการต่อไปครับรายการที่18เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมมาโกนะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม นะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่เนื้อกระไหล่ทองเลยนะครับสวยงามมาก นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะดูนี่ที่ปากกับที่คอนะครับเป็นติ่งอยู่สวยงามมาก นะครับนี่เห็นไหมครับ นะติ่งขอบตรงนี้นะครับสวยงามเลยนะครับด้านนี้ ปิดบอกปิดนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมาโกครับ เอาไป500พอพี่นะเอา500นะครับแบ่งปันกัน นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลย2516นะครับปี16นะครับ นะสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับนะเหรียญสิริมงคลมากนะครับเอาจัดกันไป500พี่นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่19นะครับพระอาจารย์ขันนะครับพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับสวยงามมากนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้นะครับนะ เหรียญเนื้อเดิมนะครับสวยงามนะครับ พระอาจารย์ขันนะครับเนื้อเดิมสวยงามมากนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับวัดนกกระจาบนะครับ สวยงามเลยนะครับปิดบอกปิดนะครับนะชื่นชอบรายการนี้โทรหาทักหากันเข้ามาได้เลย เอาไป500พี่นะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่20นะครับ20หลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะพี่นะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับมีอยู่องค์เดียวด้วยนะพี่นะ องค์เดียวด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเมตตาคมชัดนะครับใบหน้าคมชัดเจนจมูกโด่งมากนะครับ จัดไปนะครับไผ่พระนะครับสวยงามนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ สวยงามโอ้โหดูเส้นนี้นะครับสวยงามเลยนะครับตรงยันเนี่ยนะครับ มีติ่งนะครับสวยงามอ่ะปิดได้ปิดนะครับปิดได้ปิดนะครับสวยงามมากนะครับ อ่ะเอาไป500หลวงพ่อเอียนะครับนะปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับยาวๆยังอยู่กันแบบยาวๆนะครับอ่ะรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่21นะครับ21นะครับสมเด็จนะครับเปลี่ยนจากเหรียญมาดูสมเด็จกันบ้างนะพี่นะสมเด็จนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบกับสมเด็จ นะครับสวยงามมากนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับปิดได้ให้ปิดเลยนะพี่นะปิดได้ให้ปิดเลยนะครับสวยงามมากนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ชื่นชอบรายการนี้โทรหาทักหากันเข้ามานะครับปิดได้ปิดนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่300เองนะครับ ไปพร้อมกรอบครับนะองค์นี้นะครับแบ่งกันอยู่ที่300นะครับ รายการต่อไปพี่นะครับเป็น22นะครับรายการที่22นะครับปิดได้ปิดนะครับสมเด็จเรานะครับมีน้อย โอ้โห สวยงามมาก แกงมากนะครับนะองค์นี้นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับสมเด็จ นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนะเกศทะลุซุ้มสวยงามอ่ะจัดกันไปอยู่ที่300พี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะสวยงามมากนะครับ กรอบเก่านะครับสวยงามอ่ะล้อมเพชรไว้นะครับอ่ะ300ปิดได้ปิดนะครับดูต่อกันแบบยาวๆนะครับ3 23นะพี่นะ23โอ้โหนี่ครับนะครับแป้งจับปึกนะครับชัดเจนสวยงามนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ชื่นชอบรายการนี้ก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ นะแบ่งปันกัน ปิดบอกปิดนะครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับนะแบ่งกันอยู่ที่300พี่ นะครับไปพร้อมกรอบเลี่ยมเงินนะครับ เงินไมคอนนะครับสวยงามมากนะครับนะ สวยงามมากเอาไปอยู่ที่300เอาไปดูกันต่อนะครับ24นะครับ24นะครับ นะครับแจ่มๆเนื้อเก่าๆนะครับ สวยงามมากนะพี่นะสวยงามเลยนะครับสวยแชมป์มากเลยนะองค์นี้ พี่ท่านไหนมองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับมาปิดกันได้นะครับ โอ้โหสวยมาก ปิดบอกปิดนะครับนะสำหรับองค์นี้24นะครับทักหาโทรหาได้เลยนะครับกรอบทองล้อมเพชรนะครับสวยงามมากพร้อมขึ้นคอนะพี่นะพร้อมขึ้นคอพร้อมบูชานะครับจัดกันไปพี่นะครับ24 300นะครับ25นะครับนะเนื้อจัดๆนะครับเก่าเก่าเก่ามากนะครับ โอ้โหเก่ามากนะครับแล้วก็ความสวยสวยมากนะครับ เนี่ยนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้พี่นะครับนะถูกใจพี่ท่านไหนก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับความเก่าเก่ามากเลยนะ ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะครับสวยงามมากนะครับ ต้องปิดแล้วนะครับพี่นะครับนะ25นะครับเอา300นะครับไปดูกันต่อนะครับ26นะครับสวยงามเลยนะครับ26แตกลายสวยงามนะครับนะเส้นด้ายองค์นี้นะครับสวยงามมากๆนะครับปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบในรายการนี้นะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับรายการที่26นะครับองค์นี้แบ่งปันกันอยู่ที่300พี่ เอาไป300นะครับแบ่งปันกันนะครับ ปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเอา26 300ไปนะครับดูกันต่อยาวๆนะครับสะ27นะครับ ยังอยู่กันต่อที่สมเด็จนะครับนะ27สวยงามนะครับแบ่งปันกันนะครับโอ้โหดูหน้าอกเห็นไหมครับนะดูฐานนะครับสวยงามหัวเข่าสวยงามเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับสำหรับ27นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่300สวยงามเลยนะครับนะปิดได้ปิดนะครับ300พี่นะครับนะสวยงามมากนะครับ ครับยังอยู่กันต่อแบบยาวๆนะพี่นะยาวๆรายการต่อไปครับพี่นะครับ นะครับเป็นสมเด็จนะครับพระนอนนะครับองค์สมเด็จพระนอนนะครับนะ ปั๊มตาวัดด้วยนะครับนะองค์นี้นะครับสวยงามมากๆนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับนะหายากมากนะครับนะนานๆก็จะได้เจอกัน นะนานๆจะได้เจอกันทีนะครับ สวยมากนะครับนะองค์นี้ นะครับ สมเด็จพระนอนนะครับ แบ่งปันกันไปอยู่ที่300นะพี่นะ300นะครับสมเด็จองค์พระนอนนะครับสวยงามมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหานะครับนะสำหรับ29นะครับ29นะครับนะแบ่งปันกันได้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ เนื้อหานะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะปิดได้ให้ปิดเลยพี่สวยมากๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ แบ่งปันกันอยู่ที่300พี่ นะครับ ปิดบอกปิดนะครับ300นะครับนะแบ่งปันกันนะครับรายการต่อไปนะครับ30นะครับ30สวยงามมากนะครับเนื้อหานี่จัดมากนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะพี่นะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบรายการนี้โทรหาทักหาได้เลยนะครับ ปิดบอกปิดได้เลยนะครับ รายการนี้30นะครับแบ่งปันกันอยู่ที่300นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ31นะครับ31นะครับ โอ้สวยมากนะครับ31นะครับมองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับ นะพกกันไว้ติดตัวนะครับนะขึ้นเหนือล่องใต้นะครับนะ ปลอดภัยนะครับไปทั้งมาทั้งไปนะครับนะพกกันไว้นะครับนะสมเด็จนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ32ครับ32นะครับ แจ่มมากนะครับ32องค์นี้ นะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะ องค์นี้สวยมากๆนะครับเนื้อหาจัดจ้าน ปิดบอกปิดครับ32นะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับ33นะครับ33แล้วนะครับ สวยงามนะครับเนื้อหา จัดมากนะครับเนื้อหา โอ้ขอบสวยงาม นะครับขอบสวยงามมากพี่ ปิดบอกปิดนะครับนะเอาไป300ครับ รายการต่อไปนะครับ34นะครับนะ34แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบรายการนี้โทรหาทักหาได้เลยนะครับ34ปิดได้ให้ปิดนะครับ34นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ34นะครับเอาไป300พี่นะครับนะไปดูกันต่อ35นะครับ35กันแล้วนะพี่นะ โอ้โห35 สวยงามมากนะครับ35ดูขอบเห็นไหมครับ การยุบการย่นการหดตัวนะครับด้านหลังชัดเจนนะครับ นะเนื้อเดียวกันเลยนะปิดได้ปิดเลยนะครับนะ เอาไป300พี่35 36ครับสุดท้ายนะครับ <coughs> พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะ36นะครับสวยงามนะครับเข่าโค้งเข่างอฐานโค้งฐานงอนะครับ แบ่งปันกันอยู่ที่300นะครับนะปิดบอกปิดกันได้เลยนะพี่นะบอก กันคำเดียวนะครับบอกปิดปุ๊บนะครับ2วันถึงหน้าบ้านนะครับไม่เกิน3วันนะครับวันนี้ผมก็นะครับมี36รายการนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนก็โทรเบอร์นี้เลยนะครับ นะส่งเสริมพระเครื่องนะครับโทร0861223935นะครับหรือว่า ID Line 0861223935นะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับชื่นชอบรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็มีเพียง36รายการนะครับพี่ท่านไหนชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ